สนับสนุนโดยเชฟรอน ครัวไทยต้องไฟแรงใช้เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame ช่วงคอลัมนิสต์ Presented by Sukina Drink.
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจาะใจเจาะสุขภาพกับพี่ปูนะครับ คุณเอื้อมพรแสงสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาความรู้อะไรมาฝากครับ
วันนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะโรคมะเร็งของตัวเองในอดีตที่ผ่านมา
โอ้นี่เรื่องใหญ่ อ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคนถามเข้ากันเข้ามาเยอะเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะพี่ปูเนี่ยมีการปรับใจอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการในการกินอาหารเฉพาะตัวของตัวเองในช่วงนั้นอย่างไรยากกินยาก
อ่า เดี๋ยวต้องเกริ่นให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่าพี่ปูเคยเป็นมะเร็ง
ต่อมน้ำเหลืองค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อสิบสอง
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ
ปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะมีประสบการณ์เรื่องนี้
ใช่ค่ะก็คือจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้อาหารในการที่จะสู้มะเร็ง
โอเค ผมเดาว่าคนที่รู้ว่าตัวว่าเป็นสมมติตรวจเจอ
ค่ะ
สิ่งแรกก็คือผมเดาว่ามีผลแน่ๆคือระบบของจิตใจ
ค่ะ
สิ่งที่สองก็คือวิถีทางที่จะรักษามันมีหลายหลายทางเลือกมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแม้แต่แผนปัจจุบันเองก็มีหลาย opinion ให้ first second third อะไรเยอะแยะพี่ปูเลือกยังไงอะไรยังไง
ณ วันนั้นก็อ่ะโอเคมันอาจจะมีคนที่แนะนำมากมายนะคะ ก็คืออ่ะแผนปัจจุบันแน่นอนแล้วก็จะมีแผนจีน
ครับ
แผนไทยอะไรมากเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ปูเลือกก็คือเรื่องของการปรับอาหาร
ครับ ครับ
งดเนื้อสัตว์ไปเลย กินผักให้เยอะหน่อย กินแต่ข้าวกล้อง ก
ครับ
ินแต่อ่ะน้ำมันสุขภาพ น้ำมันมะกอกอะไรช่วงนั้นน่ะนะคะ
ครับ
ซึ่งคนบางคนเนี่ยมักจะคิดว่าไม่อร่อยเลย กินก็ยาก ปรุงก็ยากทำยังไงดี
อืม
ก็ลองก่อน เราก็ต้องลองก่อน เราก็ลองให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก่อนที่เราจะขยับไปสู่แผนอื่นเรา
คือจะใช้แผนใดแผนหนึ่งก็ต้องเต็มที่กับมันก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่ากำลังมองว่าในเรื่องของการผสมผสานหลายๆแผน ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนเป็นมาก
ครับ
พอเวลาที่ไปหาหมอแผนปัจจุบันแล้วก็บอก อุ๊ย กลัวคีโม ไม่อยากทำเคโมเลย แล้วจะใช้อาหาร แต่พอใช้อาหารปุ๊บแผนปัจจุบันเขาก็จะแนะนำว่าอาจจะต้องกินแบบนี้ กินโปรตีนเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีเม็ดเลือดอะไรเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการให้เคโมหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าอ่ะพอเวลากินอาหารที่เป็นแผนทางเลือกเนี่ยเขาก็จะให้กินอีกแบบนึง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของการเสริมฤทธิ์กันต้านฤทธิ์กัน ตรงเนี้ยเราไม่รู้เพราะว่าหมอแผนปัจจุบัน
อ๋อมันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่ เพราะว่าอาหารหลายอย่างมันมีฤทธิ์ในเรื่องของการรักษาในการเพิ่มอะไรต่ออะไรอยู่แล้ว
ครับ
แต่กลายเป็นว่าคนไข้ก็อ่ะอาหารกลุ่มนั้นจะต้องทำให้เป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นจะต้องมากินอันนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้การรักษาที่มันผสมกันเองไม่ได้ผล
ไม่ส่งเสริมกัน
ไม่เป็นผลดีกับตัวเรา นะคะ
อ่า
อันเนี้ยคือสิ่งที่อยากจะ เอ่อ บอกแชร์ทุกคนเลย เพราะว่าปูไม่ได้เลือกแบบนั้น ปูเลือกแผนหนึ่งแผนใด แล้วเราก็เลือกไปเลย เอาสัก สามสี่ เดือน ดูว่ามันจะได้ผลไหม แต่ถ้ามันไม่ได้ผลเราก็ขยับไปสู่การแผนปัจจุบันก็ได้ไม่เป็นไร
เปลี่ยนแผน
เพราะว่ามีเทคโนโลยีการรักษาใหม่ๆมากมายเราก็ค่อยไปลอง
ครับ
แต่ว่าของปูเนี่ยในการปรับอาหารก็เราก็จะมีตะกร้าของเราเองเลย ที่เราจะใส่ข้าวกล้อง ใส่น้ำมัน ใส่อะไร ใส่เครื่องดื่มที่มันเป็นสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ไปทุกที่ที่เราไป แล้วพอเวลาเราไปแบบอ่ะเจออ่าร้านอาหาร
อืม
เราก็จะให้เอาของเราเนี่ยไปปรุง
ครับ
แล้วเราก็บอกเขาได้ว่าโอเคหนูกินอาหารแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหนูตาย หนูต้องกินอาหารแบบนี้หนูถึงรอด
อ่าฮะอ่าอ่า
อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยเราอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
กับแผนนี้
ใช่กับแผนนี้
นี่เป็นเป็นลักษณะส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าทุกคนกินแบบคุณปูแล้วจะได้ผลแบบคุณปูถูกไหมคุณก็ต้องหาแล้วว่าคุณจะกินอะไรแค่ไหนแบบไหนยังไงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือในเรื่องของสูตรอาหาร
อ่าฮะ
อาจจะต้องหาว่าสูตรอาหารของตัวเองเนี่ยค่ะ คืออะไรยังไง ถ้ารับแผนปัจจุบันเขาก็จะแนะนำสูตรอาหารแบบนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีในการที่เราจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราสามารถที่จะปฏิบัติตามผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอที่แนะนำเราอย่าง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไปได้ไหมฮะที่เราจะเอาอาหารสูตรอาหารของเราสมมติแบบคุณปูเนี่ยแต่คุยกับหมอแผนปัจจุบันที่จะทำการรักษาในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
ว่าผมผมจะลองทำแบบนี้ดูก่อนในเวลาเท่านี้ แล้วค่อยไปรักษาในแผนอื่นอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ปูมองปูมองว่ามันสามารถทำได้ เพราะว่าโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเองเนี่ยก็มีแผนต่างๆอยู่ในโรงพยาบาลนั้นๆ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ซึ่งเขาก็มีหมอแผนไทยแผน เอ่อจีน
จีน
หรือแม้กระทั่งพวกนักโภชนาการอยู่ด้วยอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะสามารถที่จะทำให้เราได้สูตรอาหารของเราในการที่จะปรับใช้ในช่วงนั้นๆนะคะ
อ่า ฟังดูเหมือนกับว่าแนวทางเนี่ยมีมีที่ปรึกษาที่ดีแล้วในวิธีการสมัยใหม่มันมีการ
อืม
เข้าใจและให้เวลาในการเกิดทางเลือกได้
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือกำลังใจที่ดี
ใช่
และเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่อย่างอดทนเพราะมันไม่สะดวกสบายมันไม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่เพลิดเพลินมันไม่อร่อย
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ได้
แล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องกำจัดความกลัวความกังวล เวลาเราเป็นโรค โรคร้ายๆอย่างโรคมะเร็ง เรามีความกลัวอยู่แล้ว ว่าโอ๊ยต้องตายแน่ๆ ฉันจะต้องจากคนที่ฉันรักแม่ลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันน่ะจำเป็นมากๆ แล้วมันยังมีความกังวลอยู่ เราก็ไปดูสิ่งสวยๆงามๆรอบๆตัวก็ได้ พอเราปรับใช้อะแล้วเรารู้เลยว่าเราสามารถที่จะเอาใจออกจากความกังวลไปสู่สิ่งสวยงามได้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้นะคะ
อืม
อ่า หรือว่า
อย่าคิดล่วงหน้าไปถึงอนาคตว่าฉันตายแน่อะไรอยู่ที่ตรงนี้ที่เวลานี้
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างจำเป็นเลยก็คือเรื่องของการอยู่กับความทรมานทางกาย คนที่ป่วยแน่นอนมันจะมีความไม่ปกติทางกาย
เจ็บใช่ไหม เช่นความเจ็บ
ใช่ค่ะ
ปวด
แต่ของปูเนี่ยพอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันเหนื่อย
เออมันจะเหนื่อย
มันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยไม่มีแรงอ่ะ มันเหนื่อยเหมือนมันจะขาดใจอ่ะ อ่ะโอเค ถ้าเหนื่อย แล้วเราจะต้องอยู่กับความเหนื่อยยังไง เราก็เดินช้าๆนะคะ เหมือนกับเดิน เอ่อ เดินสมาธิอะ แล้วเราก็ต้องอยู่กับเท้าที่ลงไปบนพื้นดิน แล้วเราก็ enjoy ความรู้สึกตรงนั้นว่ามันอุ่นยังไง มันหนักยังไง เพราะถ้าเรามาอยู่กับความเหนื่อย เราก็จะเริ่มท้อ เราก็เริ่มรู้สึกว่าหมดกำลังใจ เราจะแย่แล้ว จะนู่นจะนี่
ครับ
เราต้องมาดูตัวเรา แล้วก็ดูใจเรา เพราะว่าโรคที่เราเป็นมันคือเราและโรคของเรา เราต้องจัดการตัวเราให้แข็งแรงเพื่อที่จะสู้กับโรคของเรา ซึ่งพอเราเห็นว่าบางวันเราแข็งแรงขึ้น นั่นหมายความว่าโรคของเรามันลดความรุนแรงลง และตัวเราแข็งแรงขึ้น เราก็มีกำลังใจ เราก็ดีใจ แล้วเราก็ชื่นชมมัน ณ วันที่เราเหนื่อย นั้นแปลว่าโรคมันมากขึ้น เราก็ต้อง
อืม
handle ตัวเรา ซึ่งเหลือกำลังน้อยลงอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเราจะต้องทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยังมีลมหายใจอยู่ได้ เผื่อพรุ่งนี้
มันจะดีขึ้น
โรคมันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ยังจะมีความแบบพวกความห่วงใยจากคนรอบตัวที่มากดดันเราอะไรแบบนั้นนะคะ
อา
ซึ่งเหล่านี้เราก็ เราก็บางทีมันการที่มีคนห่วงเยอะ หรือมีข้อมูลเยอะ บางทีมันก็ไม่ดีกับตอนที่เราป่วย
ก็ดาบสองคมเหมือนกัน อา
เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เรามีคำถามกับอาหารที่กิน มีคำถามกับอะไรต่อมีอะไรมากมาย หรือสูตรที่เรากำลังทำอยู่นะคะ บางทีความห่วงใยเนี่ยเป็นความรัก เราต้องชื่นชมเขาแหละว่าเขารัก เขาถึงได้เดินมาให้ข้อมูลแบบนี้กับเรานะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะ เราอาจจะต้องแบบ อ่า ปฏิเสธบ้างใช่พิจารณาแล้วก็ปฏิเสธบ้าง
พิจารณาอืม
ถ้าเราป่วยเราอาจจะต้องอยู่กับตัวเองในการที่จะเยียวยาตัวเองมากกว่าที่จะรับแขก แล้วก็บางคนมาหาปูอย่างเงี้ยก็จะร้องไห้มาเลย แล้วเราก็จะบอกว่าเธอไม่ต้องร้องไห้ ฉันป่วย ฉันยังไม่ร้องไห้เลย
อืม
แต่เธอร้องไห้เพราะว่าเธอสงสารเรา เธอรักเรา เรารู้ แต่เพียงแต่ว่าเข้มแข็งไว้นะ เพราะเรากำลังเข้มแข็งอยู่
อืม
บางทีมันเป็นเรื่องนิดเดียวแต่ว่าทำเถอะ
ครับ
แล้วมันจะทำให้เรามีแรงกำลังใจในการที่จะต่อสู้ทุกโรค เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนป่วยเยอะมาก แล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนเลยค่ะ
ครับ ครับ ที่ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือในท่ามกลางความทุกข์นั้นมันมีจุดอื่นให้คุณไปโฟกัส ความสุขเล็กๆ ความสวยงามเล็กๆ ที่มีอยู่ในตัวคุณหรือที่อยู่รอบๆตัวคุณ หาให้เจอแล้วอย่าไปโฟกัสกับความเจ็บมากๆ หรืออะไรไปโฟกัสเรื่องดีๆ
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะเป็นการเยียวยาไปในตัวกับจิตใจและก็อยู่กับปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากครับคุณปูครับขอบพระคุณครั
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
บ
แล้วเขาก็จะถามแบบถามชื่อนามสกุลเราอะไร
อืม
ผมก็ลองตอบไป แต่ว่าก็ไม่ใช้ชื่อจริงของตัวเองนะครับ ก็มโนชื่ออะไรขึ้นมา
จันโอชานะ
<laughs>
เอานายนายกไปเล่นเลย
ผมก็คิด ผมตอนนั้นอะ
จริงเหรอคุณเล่นคุณเล่นนามสกุลนายกเลย
ผมดูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมจันเป็นจันรอหันครับ <laughs> ผมก็บอกว่าผมชื่ออดัมนามสกุลจันโอชาอะไรเงี้ยผมก็
อ๋อเหรอ อ๋อ
<laughs> เราก็อ้างไป แล้วมันก็ด่าผม <laughs>